สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าชาวไคส์ทุกท่านทุกคนนะคะ ต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมแห่งความสุขค่ะ กับแบรนด์เดโก้นั่นเอง วันนี้ค่ะเดโก้มาพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มๆ หลายๆท่านรู้จักแบรนด์เดโก้อยู่แล้ว แต่ว่าบางท่านค่ะอาจจะยังไม่คุ้นหูนะคะ แบรนด์เดโก้แนะนำกันเลยดีกว่าค่ะ เขาเป็นแบรนด์จากประเทศไต้หวัน ซึ่งอยู่มาอย่างยาวนานมากๆ มากกว่า ยี่สิบ ปีมาแล้วเกือบ สามสิบ ปี แล้วก็เข้าไทยมาเนี่ยเขามีฐานการผลิตที่ประเทศไทยค่ะ โดยที่อยู่ไทยมาแล้วถึง สาม ปีนะคะ ตรงนี้เป็นนัยยะบอกผ่านว่าเมื่อคุณลูกค้าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของแบรนด์เดโก้ของเราไปแล้วเนี่ย คุณอุ่นใจได้เลยค่ะ ในเรื่องของอะไหล่มีเยอะแน่นอน เพราะว่าโรงงานตั้งอยู่ที่ประเทศไทย รวมไปถึงค่ะ เรามีศูนย์บริการมากกว่า หนึ่งร้อย สาขาทั่วประเทศ สะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ ภายในงานนี้ ท่านไหนที่ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้ เราแถมให้ฟรีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทะเบียน แล้วก็พรบด้วย นอกเหนือจากนี้ค่ะ หลายๆท่านนะคะ อาจจะมีข้อสงสัยค่ะ เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอ๊ะ มันเป็นยังไงต้องตามมันชาร์จไฟแล้วมันวิ่งได้แล้วมันวิ่งได้กี่กิโล เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของแบรนด์เดโก้เนี่ยชาร์จหนึ่งครั้ง แบตเตอรี่ศูนย์ถึงร้อยเขาจะสามารถทำให้คุณลูกค้าวิ่งได้สูงถึง หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตร แรงบิดแรงเร่งสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ใช้ระยะเวลาในการชาร์จไฟเนี่ยเพียงแค่ สอง ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองค่ะ และหากเราคิดเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของไฟบ้านเนี่ยคุณเสียตังค์ในการชาร์จไฟตั้งแต่แบตเตอรี่ศูนย์ถึงร้อยเพียงแค่ สี่ บาทไปจนถึง เจ็ด บาทเท่านั้นเอง ท่านไหนที่วันนี้ร้องว้าวแล้วนะ กับความคุ้มค่า โดยที่คุณค่ะไม่ต้องไปเสียเงินเสียกระตังนะคะ ในการเติมน้ำมันช่วงนี้น้ำมันก็แพงแพงค่ะ มาใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของแบรนด์เดโก้กันดีกว่า สำหรับแบรนด์เดโก้นะคะ เขาบอกว่าคือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่มียอดจดทะเบียน สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ นั่นหมายความว่าเราขายดี พร้อมกันนี้นะคะ แบรนด์เดโก้ค่ะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสามารถจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกได้ ขับขี่ได้อย่างมั่นใจบนท้องถนนค่ะ ใช้พลังงานไฟฟ้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆ ช่วยลดปัญหามลพิษฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วย แล้วก็ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ วันนี้ค่ะเรามาในนามของเดโก้เพชรอีสานมอเตอร์ มาพร้อมนะคะกับยานยนต์ที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์ค่ะสำหรับโลกปัจจุบันแล้วก็โลกอนาคต เพราะว่าตอนนี้น้ำมันแพงมากๆ และที่สำคัญสุดๆนะคะ เราได้มีนวัตกรรมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับขี่ แล้วก็มีนวัตกรรมการป้องกันการโจรกรรมด้วย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูดูกันที่แบรนด์เดโก้นะคะ กับคันแรกของเราค่ะ รุ่นนี้เป็นเดโก้ฮันน่า มาพร้อมค่ะกับความกระทัดรัดน่ารักทุกมุมมองค่ะ มาพร้อมกับกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะคะ แล้วก็ความจุแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท รุ่นนี้เขาบอกว่าเล็กกระทัดรัดสามารถขับขี่และดูเก๋ไก๋ได้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะ เพราะว่าดีไซน์แบบยูนิเซ็กนะคะ ผู้หญิงก็ขี่ได้ผู้ชายก็ขี่ได้ แล้วก็แบรนด์เดโก้ในทุกๆรุ่นค่ะ เรียนเชิญค่ะ เราจะมีเครื่องหมายนะคะ ประหยัดไฟเบอร์ห้าไว้ด้วยด้านนี้ค่ะ เครื่องหมายประหยัดไฟเบอร์ห้านะคะ ตรงนี้การันตีได้เลยนะคะว่าประหยัดไฟอย่างแท้จริงค่ะ โอเค move มาทางด้านนี้ค่ะ บางท่านบอกว่ารุ่น หนึ่งพัน วัตต์เนี่ยอาจจะยังไม่พอ เพราะว่าอยากจะขี่ในระยะทางไกลๆหน่อย แนะนำกับรุ่นนี้ค่ะ กับรุ่น Super Edge รุ่น Super Edge ค่ะ มาพร้อมกับกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ สองพัน วัตต์นะคะ ก็วิ่งได้ แปดสิบ กิโล บิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ รุ่นนี้เขาบอกว่า มีความจุแบตเตอรี่นะคะ เจ็ดสิบสอง โวลต์ สามสิบ แอมป์ แล้วก็ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ท่านไหนค่ะที่เป็นห่วงในเรื่องของการแซงนะคะ กลัวว่ารถจะอืด กลัวว่าจะแซงไม่ทันใจ หาก แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแรงบิดแรงเร่งเนี่ยยังไม่พอ รถมอเตอร์ไซค์เดโก้ทุกรุ่น เราจะมีปุ่มค่ะ เป็นปุ่ม power ปุ่มเทอร์โบ กดเข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มแรงเร่งให้กับรถคันนี้ ให้เพิ่มแรงเร่งให้ถึงใจมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับปุ่มเทอร์โบของแบรนด์เดโก้รุ่นนี้ท่านไหนที่สนใจก็เหมาะมากๆค่ะ มีให้เลือกตั้งหลากหลายสีนะคะ สามสีค่ะ วันนี้นำมาแสดงภายในงาน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสีขาวดำนะคะ สีแดงดำแล้วก็สีน้ำเงินดำค่ะ โอเคค่ะ คุณลูกค้าค่ะ หลายๆท่านอาจจะอยากจะสัมผัสนะคะ ในเรื่องของรุ่นท็อปเรือธงของแบรนด์เดโก้ก็แนะนำรุ่นนี้ค่ะ กับเดโก้รุ่น Max วัน ค่ะ รุ่น Max วัน นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆค่ะ มาพร้อมกับกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ สองพัน วัตต์ แล้วก็ความจุแบตเตอรี่นะคะอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ สามสิบ แอมป์ค่ะ ราคารุ่นนี้จะอยู่ที่ ห หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท มาพร้อมกับความเท่ smart แข็งแกร่งโดดเด่นทุกมุมมองค่ะ เหมาะมากๆสำหรับคุณผู้ชายหรือว่าสาวๆท่านไหนนะคะที่มีความเท่ความเฉี่ยวแล้วก็ความโดดเด่นนะคะ มาดูทางด้านนี้กันดีกว่าค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่มองหา รถมอเตอร์ไซค์น่ารักน่ารักรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าน่ารักฟุ้งฟิ้งกิ้งกล่องแก้วค่ะมาพร้อมกับความสดใสด้วยกับ Deco Sofia ค่ะ Deco Sofia ค่ะเขาบอกว่ากำลังมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะคะแล้วก็ความจุแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ค่ะราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทดีงามอ่ะสวยงามอ่ะแต่ถ้าว่าท่านไหนนะคะอยากจะชื่นชอบความเป็นยูนิเซ็กอะ แบบไม่โดดไปเลยสำหรับความน่ารักแล้วก็ไม่โดดไปเลยสำหรับความเข้มความเท่ต้องตาอาจารย์แนะนำรุ่นนี้นะคะกับ Deco Icon ค่ะ Deco Icon นะคะมาพร้อมกับกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์แล้วก็ความจุแบตเตอรี่ค่ะอยู่ที่ หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ราคาก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้าขาช่วงนี้เนี่ยหลายๆท่านรู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าน้ำมันแพงมากๆหากคุณเลือกใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของแบรนด์ Deco อย่างแรกเลยค่ะคุณจะรู้สึกว่าเงินในกระเป๋าของคุณเนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นเพราะว่าไม่ต้องไปเสียค่าน้ำมันแพงๆวันนี้หากเลือกใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของแบรนด์ Deco นะคะคุณเสียค่าไฟในการชาร์จเนี่ยศูนย์ถึงร้อย เต็มเพียงแค่ สี่ บาทไปจนถึง เจ็ด บาทเท่านั้นเองก็สามารถวิ่งได้นะคะ หกสิบ กิโล แปดสิบ กิโลแล้วรวมไปถึงค่ะหากท่านไหนที่เป็นห่วงในเรื่องของการรับประกันนะคะการันตีได้เลยว่าเรามีศูนย์บริการ หนึ่งร้อย สาขาทั่วประเทศใกล้ที่ไหนไปที่นั่นและเราดูแลบริการหลังการขายนะคะประดุจกับคุณลูกค้าเนี่ยเป็นหนึ่งในครอบครัวของเราค่ะพร้อมกันนี้เรารับประกันมอเตอร์นะคะถึง สาม ปีแล้วก็รับประกันแบตเตอรี่เนี่ยถึง สอง ปีด้วยกันแล้วก็ชุดไฟฟ้าอีก หนึ่ง ปีค่ะท่านไหนที่วันนี้มีข้อสงสัยเกี่ยวกับแบตเตอรี่ ต้องตาพี่ใช้แบตเตอรี่ไปนานเท่าไหร่มันจะเสื่อม สำหรับแบตเตอรี่อยากจะให้คุณลูกค้าคิดไป เหมือนกับโมเดลโทรศัพท์มือถือเลยนะคะสำหรับ หนึ่งพันสองร้อย ครั้งแรกเนี่ยชาร์จยังไงก็ไม่แผ่วค่ะแบตเตอรี่มันไม่แผ่ว แต่ว่า หนึ่งพันสองร้อย ครั้งแรกหลังจากนั้นนะหลังจาก หนึ่งพันสองร้อย ครั้งแรกเนี่ยแบตเตอรี่ก็จะเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆนะคะก็เป็นปกติหลักของการใช้งานนะคะแล้วก็ในการชาร์จไฟค่ะอันนี้แนะนำนิดหนึ่งว่าไม่ต้องรอให้แบตหมดแบบหมดเลยเครื่องดับเลยค่อยชาร์จนะคะอันนั้นจะทำให้แบตเตอรี่เสียหายค่อนข้างมากนะคะในการ save แบตเนี่ยควรจะเสียบชาร์จเรื่อยๆอย่างเช่นวันนี้ชาร์จเต็มแล้วออกไปเที่ยวข้างนอกประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ โลกลับมาก็ชาร์จเพิ่มแบบนี้ แบตเตอรี่จะอยู่ยงคงกระพันมากกว่านะคะ เอาละค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนค่ะที่สนใจกับแบรนด์เดโก้วันนี้ข่าวดีมากๆ เขามาเยือนขอนแก่นแล้ว แล้วก็เขาก็มีศูนย์บริการนะคะที่จังหวัดขอนแก่นกับเดโก้เพชรอีสานมอเตอร์นั่นเองค่ะ ไปชมไปดูที่โชว์รูมของเราได้นะคะ ที่หลังโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ถนนชีท่าขอนค่ะก็ไปได้เลย หรืออยากจะคลิกค่ะ คลิกไปได้เลยนะคะที่เพจ Facebook เดโก้ เพชรอีสานมอเตอร์ก็พิมพ์เลยค่ะ D E ตัว D ตัว E ตัว C ตัว O นะคะ D E C O เดโก้ แล้วก็ตามด้วยเพชรอีสานมอเตอร์เป็นภาษาไทยนะคะ ก็ไปคลิกไลค์ติดตามข่าวสารกิจกรรมดีๆของแบรนด์เดโก้กันได้เลยนะคะ เอาล่ะเบรกนี้อดใจไม่ไหวห้ามใจไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวขอตัวนิดหนึ่งขอตัวไป take care ดูแลลูกค้าชาวเดโก้กันก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอเจอกัน